ถึงกำหนดเวลาที่ข่อยสิไปเอารถคันนั้นแล้วบัดนี้ซุมหมู่เจ้า ข่อยเฮ็ดสีไว้ที่อู่ บัดทีนี้ผัวข่อยก็โทรว่าไปเจอกันอยู่อู่เด้อพะนะ ข่อยก็ขับรถไปเด้บัดทีนี้ซุมเจ้า ข่อยสิไปแล้วบัดทีนี้ เอ้า แมวตัวนั้นมันมาเฝ้าข่อยอีกแล้วซุมเจ้า <laughs> เจ้าเบิ่งดูนะ มันออกทางล้อรถข่อย ข่อยสิออกได้บ่ ข่อยก็ยากแต่นำแมวตัวเดียวอยู่นี่ เจ้าซุมเบิ่งดูนี่ มันมาเฝ้าข่อยเป็นอาทิตย์แล้วนี่ ข่อยบ่ยอมรับมันเข้าบ้านน่ะ ลองเบิ่งตินี่ ไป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  มึงออกไปนี่ ข่อยสิไปฟ้าวไปธุระอยู่ เอ๊ะ มันเป็นหยังคือเป็นจังซี่เหรอ ข่อยมาถึง เบิ่งดูนี่ ซั่วข่อยสิไปถึง ผัวข่อยสิจ่มอีก ซุมเจ้าเอ้ย ใจฮ้ายนำแมวเด้ บัดทีนี้ข่อยก็สิเอาบักเก๋งออกไปนำเด้ซุมเจ้าเด้ ข่อยก็ต้องอุ้มบักเก๋งไปนำเด้ เพราะว่ามันอยู่คนเดียวบ่ได้ อยู่แล้วก็สิมาทั้งขี้ทั้งเยี่ยวอยู่หั่นเนาะ ข่อยก็ต้องเอามันไปนำเด้ซุมเจ้า เจ้าเห็นบ่นี่ แต่งหม่องนั่งให้อย่างดี ปานเจ้านายเด้อนี่ ขับรถให้เจ้านายนั่งซุมเจ้า มาฮอดอู่แล้ว <laughs> ข่อยเบิ่งรถข่อยสมบ่จ้า ปานข่อยได้รถใหม่ซุมเจ้าเบิ่งดูนะ เขาเฮ็ดสีใหม่ขึ้นหมดเลยเจ้าบุงเจ้า สมกับค่าอีหยังเกาะที่ข่อยจ่ายเข้าไป เอ็กเซสบ่ ข่อยจ่ายไปนั่นน่ะ โอ้ย ข่อยจ่ายไปเป็นหมื่นพุ้นน่ะซุมเจ้า เฮ็ดดีมากๆเลยอะ รถข่อยปานโมดิฟายใหม่ซุมเจ้า รางวัลชีวิตของเพิ่นที่เพิ่นให้งานให้การข่อยมา รถคันนี้หมานเฮงอีหลีเด้ซุมเจ้าเอ้ย เนี่ยข่อยก็เลยมาเฮ็ดสีให้เพิ่นใหม่ 12 13 ปีแล้วมั้ง รถข่อยคันนี้ อีซูซุ X Series อลังการ ใหม่เอี่ยมสุดยอด